สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโชติกา ศรีปรัชโญปกรณ์ มาจากโรงเรียนนักบุญยอแซฟอุปถัมภ์หนองรี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยาน บทเด็กน้อย เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย ต่อไปบทวิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเหง้าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเหง้าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโส เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ขอบคุณค่ะ